สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไนซ์ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel The Nice Horo ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดลัคนาสิงห์ก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ในคลิปนี้แม่หมอไนซ์ก็จะพูดถึงดวงเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนว่าจะมีแนวโน้มเป็นไปด้านใด เป็นไปแนวแนวทางใดนะคะ เอาละค่ะ ก็เป็นการดูดวงแบบโดยรวมนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถดูดวงโดยตรงนะคะ กับแม่หมอไนซ์ได้ค่ะ มีคอนแทคอยู่ด้านล่างนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ยิปซีนะคะ ในการใช้ในวันนี้ สำหรับไพ่ที่ได้ขึ้นมานะคะ ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้เป็นไพ่ฤาษีขึ้นมาเนาะ ก็คืออยากอยู่คนเดียว อยากอยู่คนเดียว อยากคิดอะไรเงียบๆนะคะ อยากมองดูสิ่งต่างๆรอบๆตัว อาจจะรู้สึก มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น อยากได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ช่วงนี้บางทีคุณก็ใจร้อนเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก เพราะว่าคนรักของคุณค่อนข้างที่จะ ตามคุณเหลือเกินนะคะ วิ่งเข้ามาคุณก็วิ่งหนีเขานะคะ รู้สึกว่าเราอยู่ห่างๆกันสักพักหนึ่งเถอะนะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จิตใจของชาวราศีสิงห์ แบบปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวดีกว่า อย่าไปยุ่งอะไรกับเขามากเลยนะคะ ในช่วงนี้ตัวคุณเองเนี่ยเดาทางค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองตอนนี้มีความระแวงอะไรหลายๆอย่าง กับเรื่องของคนที่คุณรัก บางทีคุณก็สุดโต่งในเรื่องของความรัก ทุ่มเต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรก็ตาม คุณก็มองในแง่ดีเสมอนะคะ คุณเป็นคนที่พร้อมจะกล้าเสี่ยงในเรื่องของความรัก หากคนนั้นเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เป็นคนที่คุณคิดว่าเนี่ยแหละ เขาคือคนสำคัญในชีวิตนะคะ การใช้ชีวิตในเรื่องของความรักของชาวราศีสิงห์ ความสัมพันธ์สถานะอะไรก็แล้วแต่บางคนมีคู่เป็นชาวต่างชาติ หรือได้พบปะ กับแฟนในระหว่างเรียกว่าการเดินทาง ความรักของคุณ เป็นความรักที่ ตั้งไว้ค่อนข้างสูง อยากให้เป็นความรักที่มีความอบอุ่นโรแมนติก เป็นเหมือนการผจญภัยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพร้อมในการที่จะเดินหน้าในเรื่องของความรัก แต่บางทีก็ตอนเนี้ย ขออยู่เงียบๆนะคะ ตั้งหลักตั้งสมาธิกับเรื่องของความรักก่อน สำหรับคนที่เข้ามาหาชาวราศีสิงห์อาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำ มีน กรกฎาหรือกรกฎนะคะ แล้วก็พิจิก สำหรับคนที่จะเข้ามานะคะ หาชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้มันเป็นเรื่องของ เขากับคุณ ตัวคุณเองก็ตั้งในความหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ คนนี้แหละที่ฉันจะแต่งงานด้วย เป็นความสัมพันธ์แบบให้ความรักที่บริสุทธิ์นะคะ สำหรับคนคนนี้คุณเป็นคนที่บอกแล้วว่ามี ความหวังในเรื่องของความรัก นะคะ ทุกคนอยากเจอรักที่ดี รักที่สวยงาม แนะนำว่าควรใช้เวลาที่ร่วมกัน นะคะ ช่วงเวลาที่ทำกิจกรรมร่วมกันลึกซึ้งนะคะ ดูแลกันไปไหนไปด้วยกันนะคะ พึ่งพาอาศัยกัน ซึ่งคุณกับเขาสถานะความสัมพันธ์คือการพึ่งพาอาศัย อยู่ด้วยกันนะคะ แต่พออยู่ด้วยกันหรือว่าอยู่กันนานๆ ด้วยคุณทั้งสองคนเป็นคนที่เก่งทั้งคู่ อาจจะเก่งกันคนละแบบ มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ยอมอยู่ใต้อานัตใคร เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักระมัดระวังเรื่องของอะไรอารมณ์ อารมณ์หึงหวงการจับผิด จริงๆมันไม่มีอะไรหรอก แต่กลายเป็นว่าโดนจับผิด ไม่เขาจับผิดคุณ คุณก็จับผิดเขาเหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ของทั้งสองฝ่ายจะทำให้ มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ ก้าวถอยคนละก้าวได้ก็ดีนะคะ อย่าปะทะกันเลย เพราะยิ่งปะทะกัน ถ้าฝ่ายหนึ่งไม่ยอมเป็นเรื่อง นะคะ แต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ย ยังไงก็ยอมนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังเป็นคนยอมอยู่ ไม่ว่าคุณจะงอนจะอะไรก็แล้วแต่ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มาง้อ นะคะ ต่างคนต่างต้องการสเปซ ต่างต้องการ พื้นที่ของตัวเองนะคะ บางทีอาจจะต้องให้พื้นที่ของตัวเองกันบ้าง ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ อาจจะเดินทางคนเดียว ไม่ได้เดินทางกับแฟนเนาะ อันเนี้ย ต่างคนต้องต่าง ต้องการการมีพื้นที่ของตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องของความรัก ยังรักกันไหม ยังรักกันอยู่นะ แต่ว่าอย่าแข่งขันกันมากจนเกินไป นะคะ เพราะจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีปัญหาได้ ปัญหาจากอะไร ทะเลาะกันเนี่ยแหละ บอกแล้วว่าไม่ยอมนะคะ ต่างคนต่างไม่ยอม ฉันถูก ไม่ ฉันถูกนะคะ เพราะฉะนั้น ถึงยังไงก็แล้วแต่ ตอนนี้ชาวราศีสิงห์ใจร่มๆไว้ก่อนนะคะ <laughs> ใจร่มๆไว้ก่อน ไม่ว่ายังไงคุณก็ถือไพ่เหนือกว่านะคะ ไพ่เหนือกว่าแฟน คบกับคนรักอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเอาชนะอะไรกันขนาดนั้นก็ได้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ เพราะแฟนคุณน่ะ ยังไงก็ตกหลุมคุณอยู่วันยังค่ำอ่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะเข้ามาหาคุณอยู่ดี ถึงแม้ตอนนี้จะทะเลาะกัน เขาก็จะกลับมาคุยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ทุกท่าน อ่ะ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ แต่สำหรับในเรื่องอนาคตของคนสองคน มันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆนะคะ ที่จะตกลงกันในการที่จะก้าวเดินต่อไปนะคะ ถึงตอนนี้อนาคตมันอาจจะยังบอกไม่ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่เชื่อเถอะค่ะ หากคุณเจอคนที่รักคุณจริงๆ คุณจะสามารถรู้ได้เลยว่าคนนี้แหละแม่งใช่นะคะ คนนี้แหละใช่สำหรับคุณ คุณพร้อมที่จะร่วมหัวจมท้ายไปกับเขา ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ในสิ่งที่คาดหวังนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะ ถ้าเขารักคุณ เขาจะกลับเข้ามาหาคุณ เขาไม่ปล่อยคุณไปไหนหรอก เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ที่อาจจะพ่อแง่แม่งอนกับแฟน ทะเลาะกับแฟนบ้างอะไรบ้าง ช่วงนี้คุณก็ต้องการการเป็นส่วนตัว ก็โอเคค่ะ คุยกันบอกกันนะคะ เพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกัน แนะนำว่าอย่าใจร้อน ยิ่งใจร้อนยิ่งเสีย ยิ่งไม่ได้อะไรเลยนะคะ เอาละค่ะ จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องการทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ในเรื่องของคนรักที่เป็นคนโสด เอ้ย คนมีคู่ขอโทษค่ะ สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ อ่ะ มาดูกันเถอะค่ะว่าคนที่ยังโสดอยู่หรือว่ามีแค่คนคุยเนี่ย ความสัมพันธ์เป็นยังไงในเดือนมิถุนายนเอาล่ะ เรามาดูไพ่ที่ได้ขึ้นมากันดีกว่านะคะ สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ในเดือนมิถุนายนนะคะ ไพ่ขึ้นมา ว้าว ไม่ว่ายังไงนะคะ ถ้าคนโสดอยู่ตอนนี้ คนมีคนเข้ามาสนใจคุณ ถึงแม้คุณจะทำเป็นไม่สนใจเขายังไงก็ตาม มีคนเข้ามาสนใจคุณ บอกได้คำเดียวเขาตกหลุมพรางของคุณ ตกหลุมรักคุณนั่นเอง แต่ตัวเขาก็ยังมีสั่งสิ่งบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ไม่ก้าวเดินไม่เดินหน้าต่อไปด้วยเรื่องของอาจจะมีคนเข้ามา หรือด้วยความสัมพันธ์ของเขานะคะกับคุณ มันเป็นกลายว่าตอนนี้รอก่อนดูก่อน คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก มีมือที่สามเข้ามานะคะ เคลียร์เรื่องความสัมพันธ์เก่าก่อนก่อนนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกท่าน เพราะว่าดูแล้วความสัมพันธ์มันช่างซับซ้อนงงงวยเสียจริงๆเลยนะคะสำหรับเรื่องของหัวใจ แก้ไขให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะเดินหน้า เพราะคุณเองก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงดีนะคะ จะเอายังไงดีกับชีวิต บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่สวยเลือกได้เนาะ หล่อเลือกได้สำหรับชาวราศีสิงห์คนที่โสดอยู่ช่วงนี้เนื้อหอมมาก มีแต่คนเข้ามานะคะ ก็เคลียร์จัดการให้ดี ใครที่มีรักซ้อนหรือคุยกันหลายคนระมัดระวังเรื่องของการโดนจับได้นะคะ ถ้าใครยังโสดอยู่ช่วงนี้คุณก็ยังโสดต่อไปนะคะ เพราะว่ายังเคลียร์หัวใจตัวเองไม่ได้ แต่มีคนเข้ามาหาแน่ๆนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุอะไรเอ่ยนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุล ราศีกุมนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ เพราะว่ากับ กับคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นยังไง เขาเองก็มีบาดแผลในหัวใจ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเดินหน้ายังไงต่อดี ยังคิดถึงความรักครั้งก่อนครั้งหลังนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ใส่ใจเขา ไม่ได้สนใจเขากับคนที่เข้ามาคุยนะคะ คุยบ้างไม่คุยบ้าง แต่รู้สึกดีไหมก็รู้สึกดี แต่ต้องให้เวลากันบ้างเท่านั้นเอง ถ้ามันใช่มันคลิกกันก็ไปกันต่อ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ารอชะตาฟ้าลิขิตนะคะ Judgment ขึ้นมา เขาก็มีความที่รู้สึกว่าอยากเจอ อยากเข้าไปคุย อยากเข้าไปหา แต่คุณเหมือนมีกำแพงกั้นน่ะ เพราะฉะนั้นใครจะเข้าใกล้เหรอ <laughs> ลำบาก จะบอกให้ว่าลำบากมากๆ สำหรับใครที่จะเข้าไปใกล้ตัวของชาวราศีสิงห์ คุณต้องเป็นคนที่รู้จักทางหนีทีไล่ ไม่ได้ลุกแบบน่ากลัวนะคะ คุณต้องมีชั้นเชิงในการที่จะลุกเข้าไป บางคนอาจจะเจอคนที่เข้ามาจีบในเรื่องของงานเต้นรำ งานปาร์ตี้ หรือว่าสถานที่ที่บันเทิงรื่นเริงนะคะ มีโอกาสในการพบเจอคนกับอีกอย่างหนึ่งคือสถานที่เรื่องของการเดินทาง บางคนอาจจะเจอเจอกันที่รถไฟใต้ดิน หรือว่าการเดินทางระหว่างการเดินทางเจอกันปิ๊งปังกันได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีค่าค่ะ ชาวราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นแมลง ผึ้งผีเสื้อย่อมมาตอมดอกไม้อย่างคุณนะคะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องการทำนายดวงของชาวราศีสิงห์อ่ะเพิ่มอีกนิดนึงสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้อาจจะใช้จ่ายเงินเป็นเรื่องกับการเดินทางค่อนข้างเยอะนะ อันนี้เรามัดระวังนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องการทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เอ้ย หกสิบสาม <laughs> เบลอ <laughs> นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็ใครที่เข้ามานะคะ ฟังจนถึงตรงนี้ แม่หมอไนท์ก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของงานเงินรักทุกๆเรื่องนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ